สวัสดีครับ นี่คือวาฬเล่าหนัง รายการที่หยิบเอาเรื่องราวในวงการภาพยนตร์และแอนิเมชันมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังกันแบบเพลินๆทุกสัปดาห์ ฉะนั้นไปกันอย่างรวดเร็วไม่รอช้าครับ มากันที่เรื่องแรกก่อนเลย ใครที่กำลังรอหนัง Kung Fu Panda ภาค 5 อยู่ ดูเหมือนว่าเราน่าจะไม่ต้องรอกันนานเหมือนภาคล่าสุดที่ใช้เวลากว่า 8 ปีอีกแล้วละครับ เพราะมีแหล่งข่าวได้ออกมาเปิดเผยครับว่าตอนนี้หนัง Kung Fu Panda ภาค 5 ได้เริ่มต้นกระบวนการอย่างเป็นทางการแล้วละครับ ซึ่งหนังจะวางกำหนดฉายในช่วงปี 2027 โดยก่อนหน้านี้เนี่ยตัวผู้กำกับของหนัง Kung Fu Panda 4 แกได้ออกมาเปิดเผยครับว่าหนังภาคต่อในแฟรนไชส์ Kung Fu Panda นั้น มันจะต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอน และเราน่าจะได้เห็นเหล่า 5 ผู้พิทักษ์กลับมามีบทบาทมากขึ้นอีกครั้งด้วยเช่นกัน โดยหนัง Kung Fu Panda ภาค 5 ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าใครจะมาเป็นผู้กำกับ อาจจะมีการเปลี่ยนผู้กำกับอีกก็ได้ เพราะหนังแต่ละภาคเนี่ยก็มักจะมีการสับเปลี่ยนผู้กำกับอยู่เรื่อยๆ โดยปัจจุบันหนัง Kung Fu Panda ภาค 4 สามารถทำเงินทั่วโลกไปสูงถึง 547 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นหนังที่ทำรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของแฟรนไชส์ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าเรื่องราวของเจ้าหมีแพนด้ายอดกังฟู ยังคงได้รับความนิยมอยู่ไม่น้อยครับ แม้คะแนนวิจารณ์ของภาคล่าสุดจะต่ำกว่าทุกๆภาคที่ผ่านมาก็ตาม รวมถึงตลาดใหญ่อย่างจีน ที่หนัง Kung Fu Panda เคยเป็นที่นิยม แต่สำหรับหนังภาค 4 Kung Fu Panda กลับทำรายได้น้อยกว่าภาค 3 หลายเท่าในจีน หลังจากนี้เนี่ยเราคงต้องมารอทาง Official เขายืนยันวันและเวลาที่ชัดเจนอีกทีครับ แต่ยังไงซะพวกเราก็จะได้ดูหนังภาค 5 กันอย่างแน่นอน ติดตามต่อกันยาวๆครับสำหรับแฟรนไชส์นี้ มารอดูกันว่ามันจะสามารถขยายเรื่องราวไปได้ไกลแค่ไหน เรื่องต่อไปครับ พวกเรากำลังจะได้ดูหนังงูยักษ์อนาคอนดาฉบับใหม่กันแล้วล่ะครับทุกคน ซึ่งหนังฉบับใหม่ในที่นี้น่าจะเป็นเรื่องราวใหม่แบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีเลยแหละครับพอแค่เปิดตัวนักแสดงหลักออกมาเนี่ยก็พอจะเห็นอนาคตแล้วล่ะครับว่าหนังมันต้องฮากระจุยกระจายแน่ๆ โดยหนังอนาคอนดาฉบับใหม่จะแสดงนำโดยเจ้าพ่อหนัง comedy อย่างแจ็คแบ็คครับนักแสดงตลกชื่อดังที่ฝากผลงานไว้มากมายเหลือเกิน แถมเดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็กำลังจะได้เจอแกในหนังเรื่อง Minecraft ด้วย ซึ่งหนังเรื่องสุดท้ายที่ผมเห็นแจ็คแบ็คแกรับบทซีเรียสจริงจังเนี่ยน่าจะเป็นสมัยโน้นตอนที่แกเล่นหนังเรื่องคิงคองของปีเตอร์แจ็คสันนั่นน่ะอันนั้นน่ะคือบทที่เครียดที่สุดของแกแล้วแหละผมว่า ส่วนนักแสดงอีกคนหนึ่งครับพอล รัดนักแสดงชื่อดังที่หลายๆคนน่าจะจำแกได้จากบทของแอนท์แมนแถมผลงานหนัง comedy ที่แกเคยเล่นมาเนี่ยก็มีหลายเรื่องมากๆครับ เรียกได้ว่า 2 คนนี้เนี่ยถูกจับคู่กันเพื่อมาสร้างความฮาล้วนๆ ภาคก่อนๆคือโคตรสยองเอาเรื่อง แต่ภาคนี้มึงจะมาสิ้นชื่ออนาคอนด้าไหมเนี่ยโดยคนที่จะมาทำหน้าที่กำกับหนังอนาคอนดาเวอร์ชั่นใหม่นี้ ก็คือคุณทอมกอมิแคนครับ ซึ่งผลงานที่ผ่านมาของคุณทอมเนี่ยก็จะมีหนังเรื่องข้านี่แหละนิกเคจ Beverly Hills Cop XLF และหนังเรื่อง That Awkward Moment ทีนี้เนี่ยก็พอจะเห็นแนวทางแล้วใช่ไหมครับว่าหนังมันจะออกมาประมาณไหน โดยหนัง Anaconda ฉบับใหม่นี้จะเล่าเรื่องราวของคณะละครสัตว์กลุ่มหนึ่งครับที่เดินทางผ่านป่าดงดิบเพื่อไปทำการแสดง แต่ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยดันโดนงูยักษ์อนาคอนดาโจมตีระหว่างทางครับจนทำให้พวกเขาต้องติดอยู่กลางป่าดิบชื้น นั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยสุดวุ่นวายเพื่อเอาตัวรอดจากป่าและอนาคอนดายักษ์ไปให้ได้ โดยหนัง Anaconda ฉบับใหม่วางกำหนดฉายช่วงคริสต์มาสปี 2025 ครับเตรียมรับความบันเทิงกันได้เลย ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่แจ็คแบ็กปะทะกับอนาคอนดาเพราะในหนังเรื่องจูแมนจี้เนี่ยแจ็คแบ็กก็เคยเจอกับอนาคอนดายักษ์มาแล้ว นี่เพื่อนได้เห็นเจ้างูยักษ์นั่นหรือยัง ไม่ พวกเขากำลังจะโยนลาให้มันแดก ไปดูกันเถอะ เฮ้ยกูจะโดนแดกไหมเนี่ย เรื่องต่อไปครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราต้องเดินวนลูปไปเรื่อยๆ ในทางออกหมายเลข 8 ของรถไฟใต้ดิน นี่คือเกมสยองขวัญที่มีชื่อว่า Exit 8 ครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันได้ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ฉบับคนแสดงแล้วทุกคน คือเพื่อนๆเคยเห็นเกมที่ให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยต้องเดินอยู่ในเส้นทางของสถานีรถไฟใต้ดินประหลาดไหมครับ คือไอ้เส้นทางของสถานีรถไฟใต้ดินแห่งนี้ มันจะมีชื่อเรียกว่าทางออกหมายเลข 8 ซึ่งในตอนแรกเนี่ยมองเผินๆ มันก็ดูเหมือนกับเส้นทางปกติครับ แต่พอเราเดินตามเส้นทางไปเรื่อยๆ เรากลับพบว่าทางเดินแห่งนี้ มันเป็นเหมือนกับเขาวงกตที่ไม่มีที่สิ้นสุด ต่อให้พยายามเดินไปข้างหน้าเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเหมือนกับว่าเราจะเดินกลับมาอยู่ที่เดิมซ้ำๆแบบไม่รู้จบ แถมระหว่างทางเรายังจะได้พบกับผู้โดยสารปริศนาที่เดินผ่านเราไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องคอยสังเกตรอบข้างให้ดีๆ เพราะถ้าเจอสิ่งผิดปกติให้หันหลังกลับทันทีครับ แต่ถ้าไม่เจออะไรผิดสังเกตก็อย่าได้หันหลัง จงเดินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถหาทางออกไปจากดินแดนพิศวงแห่งนี้ได้ โดย Exit 8 ฉบับภาพยนตร์คนแสดงถูกเปิดตัวโดยค่ายโตโฮครับ มีการปล่อยตัวอย่างสั้นๆออกมาแล้วด้วย แล้วคือภาพและบรรยากาศในหนังเนี่ยมันสมจริงมากครับ เหมือนเอาเกมออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงเลย โดยหนังเนี่ยมีกำหนดฉายภายในปี 2025 นี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานสยองขวัญที่น่าสนใจเลยทีเดียว เรื่องต่อไปครับ มีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าหนังเรื่องใหม่ของคริสโตเฟอร์โนแลนจะสร้างจากมหากาพย์เรื่อง The Odyssey โดยทาง Deadline เนี่ยเขาได้มีการรายงานครับว่าหนังเรื่องใหม่ที่คริสโตเฟอร์โนแลนทั้งกำกับและเขียนบทนั้นจะมาจากมหากาพย์เรื่อง The Odyssey โดยหนังเรื่องนี้จะเป็นการหยิบเอาบทกวีมหากาพย์อันโด่งดังของโฮเมอร์มาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ครับ ซึ่งความน่าสนใจก็คือในบทกวี The Odyssey เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวการประจนภัย การต่อสู้ และความแฟนตาซีเหนือธรรมชาติมากมาย มีทั้งเรื่องของพวกสัตว์ประหลาด ทวยเทพ แล้วก็แม่มด ซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับว่าพอมาอยู่ในมือผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนที่เป็นสายเน้นความสมจริงสมจัง และยึดหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย แกจะตีความ The Odyssey ออกมาเป็นยังไง เพราะผลงานที่ผ่านมาทั้งหมดของ Nolan เรายังไม่เคยเห็นแกจับเนื้อหาที่เป็นตำนานปารัมปารามาก่อนเลยครับ โดย The Odyssey จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางกลับบ้านของบุรุษที่มีนามว่าโอดิซิอุส โดยโอดิซิอุสต้องการจะกลับบ้านเพื่อไปหาภรรยาและลูกสุดที่รักของเขา หลังจากจบสงครามม้าไม้แห่งกรุงทรอย พูดง่ายๆก็คือ The Odyssey เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อจากเหตุการณ์ม้าไม้กรุงทรอยนั่นแหละซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยดูหนังเรื่องทรอยที่แสดงนำโดยแบรดพิตต์มาก่อน เพื่อนๆจะเคยเห็นตัวละครโอดิซิอุสที่รับบทโดยคุณชอนบีนมาแล้ว ทีนี้ในช่วงการเดินทางของโอดิซิอุสตามมหากาพย์โอดิซีเนี่ยเขาจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบจากเหล่าทวยเทพ และภัยคุกคามต่างๆ ระหว่างเส้นทาง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการต้องเผชิญหน้ากับพวกสิ่งมีชีวิตในตำนาน ไม่ว่าจะเป็นพวกยักษ์ไซคลอปตาเดียว ที่มีพละกำลังมหาศาล หรือปีศาจไซเรนที่ชอบล่อลวงเหล่ากะลาสีด้วยเสียงเพลงอันไพเราะแต่หนึ่งในเหตุการณ์ที่ดังมากๆภายในมหากาพย์ The Odyssey ก็คือตอนที่โอดิซิอุสต้องไปเยือนยังเกาะแห่งหนึ่งแล้วไปเจอเข้ากับแม่มดนามว่าเซอร์ซีครับ เพราะในเหตุการณ์นี้พวกพ้องของโอดิซิอุสจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหมู นั่นจึงทำให้โอดิซิอุสเนี่ยต้องใช้ไหวพริบและความรู้ทั้งหมดที่มีในการแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่เขาต้องเผชิญครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการประจนภัยอันยาวนานกว่า 10 ปีของโอดิซิอุสเนี่ยเขาต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมายมหาศาลจริงๆ คือเนื้อเรื่องเนี่ยมัน action adventure มากๆ มารอดูเลยครับว่าคริสโตเฟอร์โนแลนจะนำเสนอออกมายังไง ทีนี้เรามาสรุปรายชื่อนักแสดงในมหากาพย์ The Odyssey ของคริสโตเฟอร์โนแลนกันหน่อยดีกว่าครับ ว่ามีใครกันบ้าง คนแรกก็คือแมตต์เดมอนครับ คนนี้เนี่ยเคยร่วมงานกับ Nolan มาแล้วใน Interstellar และ Oppenheimer ซึ่งคาดว่าแกน่าจะมารับบทเป็นโอดิซิอุสพระเอกของเรื่องนั่นแหละ คนต่อไปครับทอมฮอลแลนด์ คนนี้เนี่ยร่วมงานกับ Nolan ครั้งแรก ถือว่าน้องมาไกลจริงๆ ส่วนในหนังทอมฮอลแลนด์น่าจะมารับบทเป็นลูกชายของโอดิซิอุสครับ คนต่อไปครับแอนฮาธเวย์อันนี้เนี่ยเคยร่วมงานใน The Dark Knight Rises และ Interstellar มาแล้ว คนนี้น่าจะมารับบทเป็นเทพีอาเทนาครับ หรือไม่ก็เป็นเพเนโลปีภรรยาของโอดิซิอุส คนต่อไปครับเซนเดยาคนนี้ก็ครั้งแรกครับที่ร่วมงานกับ Nolan น่าจะแสดงเป็นคาลิปโซครับ คนต่อไปครับโรเบิร์ตแพตตินสันเคยร่วมงานมาแล้วในหนังเรื่องเทเน็ตน่าจะมารับบทเป็นเทพโพไซดอนครับ หรือถ้าฉีกไปเลย แกอาจจะมาแสดงเป็นยักษ์ไซคลอปโพลิฟีมัสก็ได้ คนต่อไปครับลูปิต้ายองโก คนนี้เนี่ยเดาไม่ถูกจริงๆครับ เป็นแม่มดเซอร์ซีเหรอ ไม่รู้สิ แต่คนสุดท้ายครับผมตื่นเต้นมาก ชาริสเทรอน คนนี้เนี่ยไม่แสดงเป็นอาเทนาก็แม่มดเซอร์ซีแล้ววะ อันนี้เนี่ยไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การคาดเดาล้วนๆ โดยหนังมหากาพย์เรื่อง The Odyssey จะใช้เทคโนโลยี IMAX แบบใหม่ในการถ่ายทำนะครับ ซึ่งหนังได้วางกำหนดฉายเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วย นั่นก็คือวันที่ 17 กรกฎาคมปี 2026 โน่นเลย เรื่องต่อไปครับ มีการเปิดเผยแล้วนะครับว่า ใครคือนักพากย์เสียงตัวละครแฟรงกี้คนใหม่ ที่จะมาทำหน้าที่แทนนักพากย์คนเดิม โดยก่อนหน้านี้เนี่ยตัวคุณคาซุกิยาโอะผู้ให้เสียงพากย์เป็นตัวละครแฟรงกี้ในอนิเมะเรื่อง One Piece มายาวนานกว่า 2 ทศวรรษ แกได้ออกมาประกาศ retire จากบทบาท เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยในงาน Jump Festa ที่ผ่านมา ก็ได้มีการเปิดเผยหน้าตาของนักพากย์คนใหม่ ที่จะมาทำหน้าที่พากย์เสียงเป็นแฟรงกี้แทนคุณคาซุกิบนเวทีแล้วละครับ ซึ่งการประกาศผู้สืบทอดคนใหม่เนี่ยก็มีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นสุดๆเลย คือดูมีพิธีรีตองเป็นเรื่องเป็นราวกันมากๆ ซึ่งน่ารักดีครับ ผมโคตรชอบเลย โดยในคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นคุณคาซุกิยาโอะได้ทำการยื่นกางเกงในสีแดงของแฟรงกี้แล้วนำมาวางเอาไว้กับพื้น ซึ่งกางเกงในสีแดงนี้ก็เป็นดั่งสัญลักษณ์ประจำตัวที่สื่อถึงตัวละครแฟรงกี้นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นบนเวทีก็ได้เปิดตัวคุณซูบารุคิมูระที่เดินออกมาและรับกางเกงในของแฟรงกี้ที่คุณคาซุกิมอบเอาไว้ให้ไปใส่ ราวกับเป็นการส่งต่อบทบาทหน้าที่ของอาจารย์ มาสู่ลูกศิษย์ยังไงอย่างนั้น ซึ่งบนเวทีเนี่ยคุณคาซุกิแกก็ได้มีการสอนออกเสียงซูเปอร์และทำท่าประจำตัวแบบไซบอร์กแฟรงกี้ด้วยนะครับ น่ารักดี โดยคุณซูบารุเนี่ยคือคนที่คุณคาซุกิแกมีส่วนร่วมในการคัดเลือกมาเองกับมือเลยละครับ ให้มาพากย์เสียงเป็นตัวละครแฟรงกี้ ฉะนั้นแฟนๆสบายใจได้ คนคนนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแฟรงกี้ที่ดีได้อย่างแน่นอน โดยผลงานที่ผ่านมาของคุณซูบารุเนี่ยก็จะมีการพากย์เป็นตัวละครเทนโดในไฮคิว พากย์เป็นซากุระงิใน The First Slam Dunk และพากย์เป็นตัวละครโทโดในอนิเมะเรื่องจูจุสึไคเซ็นนั่นเอง ฉะนั้นหลังจากนี้ก็มารอติดตามผลงานการพากย์เสียงของแกกันนะครับ เรื่องต่อไปครับ ใครที่ประทับใจกับซีรีส์แอนิเมชันเรื่อง Arcane แต่รู้สึกเซ็งมากเมื่อรู้ว่าซีซั่น2 จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของภาคนี้แล้ว ผมอยากบอกว่าช้าก่อนครับ เพราะใช่ครับ Arcane ซีซั่น2 คือซีซั่นสุดท้ายของภาคนี้แล้วจริงๆ แต่มันไม่ใช่เรื่องสุดท้ายในจักรวาลของ League of Legends แน่นอน เพราะในจักรวาลของ League of Legends นั้น มันยังมีเรื่องราวและตัวละครอีกมากมายให้เล่าเต็มไปหมดเลยครับ Arcane ซีซั่น2เป็นเพียงแค่ตอนจบในเรื่องราวของตัวละคร V และ Jinx เท่านั้น นั่นแปลว่าเราอาจจะได้เห็น 2 ตัวละครนี้ไปโผล่เป็น cameo หรือตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องของภาคอื่นๆ อีกก็เป็นได้ ซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวคุณคริสเตียนลิงผู้สร้างร่วมและโปรดิวเซอร์ของซีรีส์ Arcane แกได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าล่าสุด เกี่ยวกับซีรีส์ภาคแยกในจักรวาลของ League of Legends แล้วล่ะครับ ว่าตอนนี้มีซีรีส์ภาคแยกหลายเรื่องมาก ที่กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอย่างเข้มข้น ซึ่งตัวของคุณคริสเตียนและทีมงานก็กำลังตื่นเต้นมากๆ เกี่ยวกับเนื้อหาของภาค spin-off ที่กำลังพัฒนากันอยู่ โดยคุณคริสเตียนเนี่ยบอกว่าเขาอยากจะเล่าเรื่องราวในจักรวาล League of Legends ให้มากขึ้นครับ ซึ่งบางเรื่องที่กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ จะเป็นเรื่องราวของตัวละครใหม่ทั้งหมดในโลกของ League of Legends แต่บางเรื่องก็จะเป็นเรื่องราวต่อจากซีรีส์ Arcane ซีซั่น2เลย พูดง่ายๆก็คือโปรเจกต์หลังจากนี้จะมีทั้งภาคที่เล่าเรื่องราวของตัวละครใหม่ทั้งหมด และภาคที่เล่าเรื่องราวต่อจากซีรีส์ Arcane ฉะนั้นหลังจากนี้ก็มารอติดตามกันครับว่าซีรีส์ภาคใหม่ในจักรวาล League of Legends เขาจะไปเล่าเกี่ยวกับตัวละครอะไร และไปเล่าในพื้นที่แถบไหน เพราะต้องบอกว่าเมืองพิวโทเวอร์ในซีรีส์ Arcane เนี่ยเป็นเพียงแค่พื้นที่หนึ่งในแผนที่อันกว้างใหญ่ของโลก League of Legends เท่านั้น ยังมีอีกหลายพื้นที่และหลายตัวละครที่น่าสนใจให้เข้าไปสำรวจครับ ยังไงก็ติดตามกันยาวๆสำหรับจักรวาลนี้ เรื่องต่อไปครับ มีข่าวลือครับว่าเฮนรี่คาวิลเนี่ยจะมารับบทเป็นตัวละครสุดแกร่งอย่าง Hyperion ในจักรวาลมาเวลจริงดิ คือต้องบอกก่อนว่าเฮนรี่คาวิลเนี่ยเขาได้มีการเซ็นสัญญาเพื่อเข้าร่วมแสดงในหนัง MCU จริงครับ ซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าแกมาปรากฏตัวในฐานะของนักแสดงรับเชิญ ก็คือมารับบทเป็นวูล์ฟเวอรีนจากจักรวาลอื่น ที่โผล่มาให้แฟนๆได้ว้าวกันแป๊บหนึ่ง แต่แฟนๆของ MCU หลายคนเนี่ยก็เชื่อครับว่า การมาเข้าร่วมในจักรวาลมาเวลของเฮนรี่คาวิลนั้น มันไม่น่าจะมาโผล่เป็น cameo แค่สั้นๆเท่านี้หรอกมั้ง แกน่าจะต้องได้เล่นเป็นตัวละครสำคัญตัวอื่นในจักรวาลนี้สักตัวสิ ซึ่งบทบาทของซูเปอร์ฮีโร่ที่แฟนๆ คาดหวังให้เฮนรี่คาวิลมารับบทเนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลักๆ 3 ตัวครับ นั่นก็คือรับบทเป็นไซคลอปหัวหน้าทีมของกลุ่ม X-Men ที่ยิงลำแสงออกจากดวงตาได้ เป็นกัปตันบริเตนฮีโร่ที่มีพละกำลังเหนือมนุษย์แถมสามารถบินได้ด้วย หรือไม่แกก็ควรจะรับบทเป็นไฮเปอเรียนฮีโร่สุดแกร่งที่มีพลังโคตร OP เปรียบเทียบง่ายๆไฮเปอเรียนเนี่ยมันก็ประมาณซูเปอร์แมนในจักรวาล DC นั่นแหละครับ คือแทบจะเหมือนกันทุกอย่างทั้งพลังและต้นกำเนิด นั่นแหละฮะก็เลยชอบมีข่าวลือหลุดออกมาเป็นกระแสอยู่เรื่อยๆว่าเฮนรี่คาวิลจะมารับบทเป็นตัวละครตัวนี้เฮนรี่คาวิลจะมารับบทเป็นตัวละครตัวนั้นอยู่ล่ำไป แต่ใดๆเลยก็คือยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก Marvel Studio เลยนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวลืออีกแล้วครับว่าเนี่ยเฮนรี่คาวิลอ่ะได้มีการตกลงกับทาง Marvel แล้ว เพื่อจะมารับบทเป็นตัวละครไฮเปอเรียนซึ่งจะมาปรากฏตัวในหนังเรื่อง Avengers Secret War ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับ เพราะเราเคยเห็นเฮนรี่คาวิลเป็นซูเปอร์แมนมากันจนคุ้นชินไปแล้ว ต่อให้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนจักรวาล แต่ภาพลักษณ์มันก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมครับ ก็คือเป็นบุรุษเหล็กที่มีพลังมหาศาลมากๆ เว้นแต่ไฮเปอเรียนจะมาในบทบาทของฝ่ายตัวร้าย อันนี้จะน่าสนใจ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยผมคิดว่าตัวละครที่เฮนรี่คาวิลจะแสดง ควรจะเป็นบทบาทที่แตกต่างจากซูเปอร์แมนไปเลยจะดีที่สุดครับ เพราะต้องยอมรับเลยครับว่าตอนเห็นแกเป็นวูล์ฟเวอรีนเนี่ยมันว้าวมากจริงๆ ส่วนตัวผมอยากเห็นแกแสดงเป็นตัวร้ายไปเลยก็ได้นะ เพราะผมชอบตั้งแต่ตอนแกเล่นเป็นตัวร้ายในหนัง Mission Impossible แล้วส่งโคตรได้ ถือซะว่าเรื่องนี้เนี่ยฟังเอาไว้เพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน พอมันเป็นข่าวลือเนี่ยอยากให้ฟังหูไว้หูครับ เรื่องต่อไปครับ Netflix กำลังวางแผนสร้างแอนิเมชันเรื่อง Ghostbusters ฉบับภาพยนตร์ โดยก่อนหน้านี้เนี่ย Netflix เคยประกาศไฟเขียว ให้สร้างแอนิเมชันเรื่อง Ghostbusters ฉบับซีรีส์มาแล้วเรื่องหนึ่งครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเนี่ย Netflix ได้ผุดโปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับ Ghostbusters ขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ โดย Ghostbusters ฉบับใหม่นี้ จะมาในรูปแบบของภาพยนตร์หรือหนังยาว โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Netflix และ partnership อย่าง Sony Picture Animation เช่นเคย ซึ่งณตอนนี้ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Ghostbuster ของ Netflix ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับ และยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรมากนัก นอกจากชื่อของผู้กำกับ โดยหนังจะได้คุณคริสเพียร์จากการ์ตูนเรื่องมหัศจรรย์ลูกชิ้นทะลุมิติภาค 2 และการ์ตูนเรื่องวิลโลบี้มาเป็นผู้กำกับครับ โดยตั้งแต่อดีตเราเคยมีการ์ตูน Ghostbuster มาแล้วถึง 2 เวอร์ชันครับ โดยเวอร์ชันแรกจะใช้ชื่อว่า The Real Ghostbuster ซึ่งก็จะอิงเนื้อเรื่องและตัวละครมาจากเวอร์ชันภาพยนตร์นั่นแหละ เป็นซีรีส์ที่ออกอากาศตั้งแต่ปี 1986 จนถึงปี 1991 แถมมีจำนวนตอนมากถึง 140 episode เลยแหละครับ เยอะมาก ส่วนเวอร์ชันที่ 2 จะใช้ชื่อว่า Extreme Ghostbuster ที่ออกอากาศในปี 1997 และมีจำนวนตอนทั้งสิ้น 40 episode หลังจากนี้เนี่ยก็มารอติดตามกันนะครับว่าซีรีส์และภาพยนตร์ Ghostbuster ฉบับการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง เรื่องต่อไปครับ เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าเราจะได้เห็นหนังเดี่ยวของตัวละคร The Flash ในจักรวาล DC ของเจมส์กันกันเมื่อไหร่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวเจมส์กันได้ออกมาตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับ คือต้องขอย้อนความจำให้เพื่อนๆฟังกันก่อนว่า เมื่อในช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเจมส์กันเขาได้มีการออกมาประกาศใช่ไหมครับว่า พวกเขามีแผนจะสร้างหนังและซีรีส์เรื่องอะไรบ้าง ในจักรวาล DC ฉบับใหม่ ซึ่งโปรเจกต์ที่ถูกเปิดเผยออกมาก็จะมีทั้งหมด 10 เรื่อง โดยแบ่งเป็นภาพยนตร์ 5 เรื่อง และซีรีส์อีก 5 เรื่อง โดยฝั่งของภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีหนังเรื่องซูเปอร์แมนที่เตรียมจะฉายในเดือนกรกฎาคมนี้ หนังเรื่องซูเปอร์เกิร์ลที่แสดงนำโดยคุณมิลลี่อัลค็อกหนังเรื่อง The Authority ที่เกี่ยวกับกลุ่มฮีโร่ที่มีความหลากหลาย หนังเรื่อง The Brave and the Bold ที่เกี่ยวกับแบทแมนและลูกชาย และหนังเรื่องสุดท้ายก็คือ Swamp Thing ส่วนในฝั่งของซีรีส์เนี่ยก็จะมีCreature Commandos ที่ปัจจุบันเนี่ยฉายเกือบครบทุกตอนแล้ว แถมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะมีประกาศสร้างซีซั่น2 ต่อแล้วครับอย่างไว เรื่องต่อไปก็คือซีรีส์เรื่อง Paradise Lost ครับที่เล่าเรื่องราวของชนเผ่าอเมซอนของ Wonder Woman ซีรีส์เรื่อง Waller ที่จะได้คุณวิโอลาเดวิสกลับมาแสดงนำซีรีส์เรื่อง Booster Gold ที่เกี่ยวกับฮีโร่ย้อนเวลา และเรื่องสุดท้ายครับซีรีส์เรื่อง Lanterns ที่จะได้คุณแอรอนและคุณคายมารับบทเป็น Green Lantern ซึ่งเราจะเห็นเลยครับว่ารายชื่อโปรเจกต์ทั้งหมดนี้จะยังไม่มีตัวละคร The Flash เลย แต่เราก็สามารถคาดการณ์ได้ครับว่ายังไงตัวละคร The Flash เนี่ยก็ต้องมาปรากฏตัวในอนาคตอย่างแน่นอน แต่จะมาเมื่อไหร่กัน ซึ่งคำถามนี้เนี่ยล่าสุดตัวผู้บริหารอย่างเจมส์กันแกได้ออกมาตอบแล้วนะครับ โดยแกบอกว่าณตอนนี้เนี่ยโครงการเกี่ยวกับหนังเรื่อง The Flash นั้นจะถูกชะลอการพัฒนาเอาไว้ก่อนครับ ซึ่งแกก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดอะไรนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเข้าใจได้นะ เพราะต้องยอมรับเลยครับว่าโปรเจกต์หนังและซีรีส์ของ DC ตอนนี้เนี่ยมันมีเยอะมากจริงๆ คือผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องรีบขยับขยายครับ ควรจะโฟกัสในเรื่องที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ให้เต็มที่ก่อนดีกว่า แถมตัวเจมส์กันเนี่ยเขายังได้อธิบายด้วยนะครับว่า การที่เขาจะอนุมัติให้สร้างหนังสักเรื่องหนึ่งบทหนังคือสิ่งที่เจมส์กันให้ความสำคัญที่สุดมาเป็นอันดับหนึ่ง คือบทมันต้องดีจริงๆ แกถึงจะไฟเขียวให้สร้าง มีหลายโปรเจกต์ครับที่อยู่ในช่วงของการพัฒนา แต่สุดท้ายมันก็อาจจะไม่ได้สร้างก็ได้ หรือถูกชะลอออกไป ต่อให้ตัวละครนั้นจะเป็นตัวละครหลักในกลุ่ม Justice League ก็ตาม แต่ถ้าบทที่เขียนมามันยังไม่ดีพอ ผมคิดว่ายังไงเจมส์กันก็ยังไม่อนุมัติให้สร้างอยู่ดีครับ เพราะเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่า ตัวละครวายร้ายที่คนดูแทบจะไม่ได้ให้ความสนใจอย่าง Clayface เนี้ยคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่ทำไมเจมส์กันถึงอนุมัติให้สร้างหนังเดี่ยวของตัวละครนี้กันล่ะ ซึ่งเหตุผลก็เป็นเพราะบทหนังที่ไมค์ฟานากันแกเขียนมาให้เจมส์กันอ่านเนี่ยมันดีงามมากๆไงล่ะครับซึ่งในเมื่อบทหนังมันดีเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไฟเขียวให้สร้างใช่ปะล่ะ คือมันดีขนาดที่เจมส์กันเนี่ยเขาต้องดึงเอาตัวละคร Clayface ให้มาอยู่ในจักรวาล DC ของตัวเองด้วยเลย เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดตอนแรกตัวไมค์ฟานาแกนแกอยากจะสร้าง Clayface ให้เป็นหนังแบบ stand alone นะครับ แต่พอบทหนังมันดีมากๆเนี่ยเจมส์กันก็เลยพยายามจะหาที่หาทางให้กับตัวละคร Clayface ฉะนั้นก็มารอติดตามกันต่อเนาะสำหรับตัวละครต่างๆในจักรวาล DC เรื่องต่อไปครับ ซีรีส์ Andor ในแฟรนไชส์ Star Wars ใช้งบสร้างสูงลิ่วจนทำลายสถิติ โดยทางดิสนีย์เนี่ยได้มีการออกมาเปิดเผยครับว่า ทุนสร้างทั้งหมดตอนนี้ที่ใช้ไปกับการสร้างซีรีส์ Andor ทั้ง 2 ซีซั่นรวมกันแล้วเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลสูงถึง 645 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย Andor ซีซั่น2ที่พวกเรากำลังจะได้ดูในเดือนเมษายนนี้ ใช้ทุนสร้างไปทั้งหมด 290 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการถ่ายทำครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก สูงขนาดไหน คือสูงกว่าหนังเรื่อง Star Wars Force Awakens และ Star Wars The Rise of Skywalker อีก เพราะ Force Awakens เนี่ยมันใช้ทุนสร้างไป 245 ล้านครับ ส่วน Rise of Skywalker ใช้ไป 275 ล้านดอลลาร์ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ดูเหมือนว่าทุนสร้างของซีรีส์ Andor ซีซั่น2เนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปอีกครับ เนื่องจากตัวเลข 290 ล้านดอลลาร์ที่ผมว่าไป มันยังไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำทั้งหมดของตัวซีรีส์ซีซั่น2เลย ซึ่งปัจจัยหลักๆที่ส่งผลให้ทุนสร้างของซีรีส์มันบานปลาย ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากเหตุการณ์การประท้วงครั้งใหญ่ของสหภาพนักแสดง SAG-AFTRA ในช่วงปี 2023 นั่นแหละครับ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการถ่ายทำซีรีส์ Andor ซีซั่น2สุดๆเลย ในตอนนั้น เพราะซีรีส์เนี่ยยังถ่ายทำไม่เสร็จ แต่ต้องหยุดชะงักเพราะการประท้วง และกว่าจะกลับมาถ่ายทำได้อีกครั้งก็ปาเข้าไปช่วงเดือนมกราคมปี 2024 แล้วครับโดย Andor จะเป็นซีรีส์ที่เล่าเหตุการณ์ก่อนหนังเรื่อง Rogue One 5 ปีครับ ซึ่งตัวซีรีส์ก็จะโฟกัสไปที่ฝ่ายกบฏ ซึ่งลุกขึ้นมาต่อต้านพวก Imperial ที่ชอบกดขี่ทุกๆชีวิตในจักรวาล โดยแนวทางของซีรีส์จะถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบที่แตกต่างจากแฟรนไชส์ Star Wars ที่เรารู้จัก เพราะมันจะเต็มไปด้วยเรื่องการเมืองที่เข้มข้น การจารกรรม และการหักเหลี่ยมเฉือนคมระหว่างตัวละคร เป็นซีรีส์ที่เข้าไปสำรวจแง่มุมของตัวละครที่เป็นคนธรรมดา แต่กลับสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ต่อหลายชีวิตในจักรวาลได้ ซึ่งถึงแม้ Andor จะไม่ใช่ซีรีส์ที่เหมาะกับคนทุกกลุ่ม แต่หลาย ๆ เสียงก็ยกย่องให้มันเป็นซีรีส์คุณภาพอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ชมมากมายโดยเฉพาะแฟน ๆ ของ Star Wars ควรจะต้องหาโอกาสหยิบมาดูสักครั้งในชีวิตเลยล่ะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวงการภาพยนตร์สัปดาห์นี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่ผมทำเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Fin And Paw ของเราด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังอีก ก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ